วันนี้ต้องออกไปพูดหน้าชั้น เมื่อวานคุณครูเล่าเรื่องในหลวง คุณครูเล่าว่า ในหลวงทรงเป็นนักคิด นักสร้างสรรค์ พระองค์ทรงมองเห็นแต่ความเป็นไปได้ เมฆบนท้องฟ้าทำเป็นฝนเทียม พระองค์ทรงเป็นนักดนตรี ทรงเป็นนักเล่าเรื่องด้วยตัวหนังสือ โดยภาพวาด ทรงนำวิถีธรรมชาติมาประสานกับเทคโนโลยี ประดิษฐ์กังหันชัยพัฒนาเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำจนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และทรงเป็นช่างภาพ ภาพถ่ายทำให้พระองค์ทรงคิดได้กว้างไกล มองเห็นแต่ความเป็นไปได้ที่คนอื่นคิดไม่ถึง ครูครับ ในหลวงทรงทำอะไรเยอะไปหมด ทรงทำเพื่อใครกันครับ
นั่นสินะ งั้นครูจะให้การบ้าน พรุ่งนี้ออกมาพูดหน้าชั้นว่าในหลวงทรงทำเพื่อใคร แล้วใครคือแรงบันดาลใจของพระองค์
แรงบันดาลใจของในหลวงคือใครกันนะ คุณตา คุณยายที่อยู่ต่างจังหวัด ผู้คนที่อยู่ในเมือง ทุกคนในครอบครัวของเรา หรือทุกคนในประเทศไทย นึกออกแล้ว แรงบันดาลใจของในหลวงคือทุกๆที่ที่คนไทยอยู่ แรงบันดาลใจของในหลวง คือคนไทยทุกคน